สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกไฮ่ออกนามากลนมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ให้ซัพพอร์ตเพิ่นมากลนซอยเนาะ มื้อนี้ก็น่าสิกลนเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี่ก็บ่ได้มา มื้อวานนี่บ่ได้กลนเนาะ บ่ได้กลนบ่ได้พักพี่น้องเอ้ย
หัวขาดหัว ทำอันคือสิไคอยู่พี่น้อง
ได้ส่ำนาคักอยู่ดอก เน่าเห็นบ่
มันเน่าแล้วก็ปวกกิน บางอันก็กินหลายกว่านี้อีกนะ
โอ้
อันบ่มีหัวจักดีก็มีพี่น้องเอ้ย เขาทำมีกูอันก็สิพอได้อยู่ดอกเนาะ บางอันมันก็บ่มีหัวจักดีก็มี
อิงตามเงาน้อยเงาใหญ่หั้นแหละ
ขุดเบิ่งสินะพี่น้อง อันนี้บ่มี
เอาแน่ โตติ่งตัวหยังมันพอได้ตื่มกันนะน้อยๆ นะ
เออ เขาบ่เห็น ค่อยๆ ขุดไปเลย เล็กๆ น้อยๆ เอาไปซับโลด มันหักตื่มกัน ค่อยๆ ขุดไปพี่น้องเอ้ยนี่ ซ่าเนี่ยก็ยามันเนาะ
มื้อนี้กลนด้านนี่พี่น้อง สิกลนออกเบิดเลยเนาะ ข้างนี้ก็สิย่างแต่ฝั่งนั้นแหละพี่น้อง ก็ยังบ่ทันหลายปานใดดอก มื้อนี้สิกลนเวียนซุมนี้ให้เบิดพี่น้อง กลนออกให้เบิดเลยมื้อนี้ กลนออกเบิดนี่ก็ โอ้ ได้หลายกระสอบอยู่ดอก เป็นมันดิบก็ได้อยู่ดอกประมาณ 4-5 สอบ คันแอซัพพอร์ตเพิ่นมากลนซอยก็สิไวอยู่พี่น้องเอ้ย กลนคนเดียวมันช้าเนาะ บ่จักเฮากลนจักตัดลำมัน นี่กลนซอยกันก็สิไวแน่ ทั้งกลนทั้งตัดหัวมันนำเนาะ ตัดหัวมันออกจากต้น ถ้าให้บ่าวจอนกลนคนเดียวก็ โอ้ มื้อหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสอบปลายพี่น้องเอ้ย กลนผู้เดียว
ขุดเวียนเอา ขุดเวียนไว้แต่หัวจากหัวรอบเงามันจะกลน
มันซ่าเสียเวลานำเฮาขุดนี่แหละพี่น้อง เฮาขุดแล้วหัวใดมันขาดก็ขุดนำขุดหยังอีกเนาะ
ขุดจนสุดพุ้นน่ะ ขุดจนสุดจนพอพุ้น
ถ้าใส่เหล็กงัดขึ้นกะมันดินมันแน่นมันแข็งนะพี่น้อง คืองัดขึ้นกะหัวมันขาดมันหยัง มันบ่คือแบบดินแบบมันอันนั้นเนาะ ดินดงดินหยัง มันบ่แน่นคือดินทรายเด้ อันนี้มันเป็นดินทรายเนี่ย มันแน่นมันหยังงัดขึ้นแล้วมันหัก
หาเวียนเอาหัวมันสิได้ พุดน้ำพุดหัวแล้วก็ดึง ทำดึงรถมันก็บ่ขึ้น
นะฮะกลนซอยกันก็หากระกลน ได้หลายเติบพี่น้องแต่เช้าเนาะนี่เช้าพอกลนคนเดียวเพิ่น
ได้บ่สอบไปสอบบ่ฮอดบ่
บ่ฮอดดอก ประมาณครึ่งสอบนี่แหละ
นี่ได้ ตัดล้ำมันให้มันแล้วจ้ะ
ครึ่งสอบก็เกือบสอบไปแล้วครับนี่ก็ ยกไปบ่ไหว
นะ
ได้แบกไป ถ้าเต็มสอบก็แบกไปบ่ได้พี่น้องต้องประมาณครึ่งสอบจังแบกไปได้ ใส่ประมาณครึ่งสอบแล้วแบกไป เทไปยัง เต็มสอบโอ้จะแบกบ่ได้ดอก
สอบแบบบ่ได้ แต่ที่มันเฮ็ด
โอ้ย มาพี่น้องมากดมันซอยเนี่ย โอ้ซาไปเลย
โอ้ แบบนี้คะแนนใหญ่ก็โอเคแล้วแหละ เสียดายเลยครับ ครับมันก็เสียหาย ค่าหักไหมนะ
มาหัวเป็นติ่งออกมาเลยเจ้าหน้าบางนี้ด้วยนี่ คิดว่ามันบ่มีซับออกเห็ดหัวมัน
มันยาวไปบ่
พี่ก็ไม่ใหญ่มันก็ไปรอเบิ่งให้หน้าใหม่พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวดิอะไร ไปสิไปอยู่เที่ยง คอยกันตั้งแต่กันจะเห็นแล้วยังไม่ได้ไปหล่อเสือ
พี่น้อง
เสืออยู่ก็จะเห็นแล้ว
ขุดซอยกันจังซี่ก็สิได้ไวดอกหัวมันนะ
ผู้เดียวมันก็ช้า
หลายคนกลเนี่ย 4-5 คนมากลใส่กันให้ไว
โอ้ย แล้วแล้วกันทำลายคุ
ซับละ
ได้นะครับ
ตางอนหัวใหญ่หัวยาว
อันนี้ค่ะคนตะวัน
เปลือกแดงๆคนตางอนเนี่ย
ขาวๆนะเตาง้อย ปูปุ่ม อวบเดี๋ยวมันสองง้อย
มาเสียมตัวนั้นมาตัวนี้เขาบถนัดมา
เอามาขอชนะตัวเบา ตัวนั้นมันหนัก
หมักตัวหนักๆมันจังได้น้ำหนัก
ปวดแขนตัวเดียว คุกเข่าเสียรถพี่น้องไอ้ขี้ดินในเสื้อผ้าในเสื้อกางเกงบ่ให้ว่าวนะ
ชับอีกแล้วนี่แต่ซับ
ระวังเป็นพิเศษจะอยู่เผาจั่วแห้งๆค่อยๆขัวบางเห็นขัวมันจังเห็นหัวมันจังนำไป ซับกับเสียหาย ยังสิ มาแต่ให้น้าบ่มีสิ
คนตางอนมันสิหัวรกอยู่
หัวเดียวนี่บ่
ให้แน่แต่บ่แดดพี่น้องเอ้ยมันนี่ มันลมมันหยังเนาะ อยาก สีหนาวๆในพี่น้องแดดก็บ่ค่อยขนาดปานใดครับ พอสู้ได้
โอ้ยหัวหัก สองบันสามบัน เอาน้ำมัน
ขี่รถมายามเช้าก็โอ้หนาวสั่นกับ
ขนาดเขาขุดมันยังหักขนาดนี้งัดรถยังบ่ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
ได้เนาะ
ขนาดเขาขุดมันยังบ่สุดเขาก้นมันยังหัก ขาดเป็นบ้านเป็นบ้าน ดินอันนี้ วัดสแปดกันนะเอา
มันเฮาเนี่ยข้าบ่เสียหญ้านี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยคือบางคนเขาบ่เสียหญ้าบ่เอาหญ้ามันเนาะ
บ่ได้จักดีกันเนาะ
บ่ได้ นี่เสียหญ้าสองรอบ ปลูกมันกับปลูกลิ้นปลูกหัวก็บ่ได้เด้ เอาอีหลีบ่ได้ได้ปลูกมันกับฟ้าตัวนี้หัวใหญ่แฮงใหญ่ ของงอน สิ่งมัน
โอ้ยามปริงเห็นแล้ว ว้าตับไปแล้วกวบกวบ เสียดาย เดี๋ยวก็ ตัวเขาบ่เห็นมันครับ ต่อหยาบเห็นที่
อันนี้หัวบ่ค่อยดกปานใด แต่หัวใหญ่
บ่ดกแต่ใหญ่ก็ยังใช้ได้
เก็บมันใส่กระสอบพี่น้อง ก็แบกไปเทียงสองสอบเนาะ สองสอบกับเต็มนักพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณครึ่งกระสอบเต็มสอบกับแบกไปบ่ไหว กระสอบกับคนต่อเนื่องเลย แน่แต่มีลมพี่น้องเอ้ยมันแดดกะ แดดบ่มีลมเนี่ยป้าดก็สิบ่ไหว มีแดดมีลมมีหยังแน่กับพัดไปก็มีแห้งไปน้ำ ถ้าแดดฮ้อนเอ้าเนี่ยป้าด ขวดบ่ได้เพิ่งปานนี้เนาะ นี่ก็เริ่มหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วบ่จักเลย ท้องห้องกอกๆนะ คนรอบเช้าพี่น้องเอ้ยรอบแรงช่วงบ่ายช่วงยังเขาสิไปผักเนาะ หลายกระสอบนะ
เป่ามานอนตากแดดโอ๊ย เด็ก นอนเดียว
ทางนี้ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ยยัง อยู่บ่กี่เงา โอ้ยคำได้สำนี่สำนี่ก็คักเด้หัวมัน นี่พี่น้อง
มันงามเนาะ
นี่ทางนี้ งามเป็นบางเงาพี่น้องเอ้ย นี่ก็หัวก็น่าสิใหญ่อยู่
แถวแถวเดียวนี่ใหญ่อยู่ไปหัน กับตัวนี้ งามเอ้ย เป็นบางเหงาแหละ ผมแม่นบัว
ตามเงาน้อยเงาใหญ่แล้ว
ดินอยากแข็งได้นี่งาม แต่ดินอยากแข็ง
มันนี่มันบ่แม่นดินทรายมันเป็นดินโพนดินหยังมันงาม
ดินคล้ายๆดินดงดินอยากโพนโพนเนี่ย
ดินนั่นนี่นะงามปลูกมันนี่คือทางนี้
งามแต่ดินอยากแข็ง
รายได้แต่ฝ่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันเฮากะ ทางนั้นก็บ่อยากปานใดจังเนาะสิงามก็งามแต่อยู่ในแจฝั่งนี้แหละพี่น้องที่ต้นสูงๆทางด้านนี้ก็บ่ปานใดดอก ยังหลายเงาอยู่ได้นี่ โอ้คนบัดนี้ก็ได้อยู่ประมาณกระสอบเด้อนี่เบิดนี่นี่ บ่ย้อนก็สิแบบไปไว้เทียงกับพี่น้องเอ้ย รถเข็นก็มีเนาะคนรถเข็นเอาเมื่อ คนดินก็บ่ได้เอามาเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามีรถเข็นก็สิสบายเลย อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเฮาผ่านมันเฮาหยังเฮาก็ตักใส่รถเข็นไปตากไปหยังแล้วเนาะ นี่ก็จะได้แบกไปพุ่นแหละไปเทียงพุ่นละ คนใส่กระสอบมาเทไว้ให้แม่เพิ่นพักท่าเนาะ เอาเมื่อกี้ก็ตื่นแต่นอนแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่บนลายเนาะได้ให้ซัพพอร์ตเพิ่นกลท่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วบ่าวจอนก็สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ หิวข้าวแล้ว ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง